น่าใส่ไว้นั่นล่ะ
ปลาหมอขอพันธุ์กูอยู่
มันตัวตรงเลยนี่ตัวใหญ่เลยนี่ นี่ปลา เมื่อวานได้แต่ตัวน้อยๆมื้อนี้ตัวใหญ่เลยนี่ อึ๊บ นี่ครับทุกคน ปลาขาว หลังนั้นมันแม่นถือกอยู่บ่ มันดิ้น น้ำมันเป็นดินๆ ปลาขาวตัวใหญ่เลยครับ นี่ ปลาขาว ปลาขาว เอ้ย ปลากระสูบไหม เบิ่ง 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 มันดึงก็ มอน มอน เล่นก่อน นี่ครับทุกคน นี่คือปลาของเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับทุกคน ปลาสองตัว อันนั้นเป็นปลามองครับ ปลาเบ็ดได้สองตัว นี่ครับ ใส่เหยื่อจิ้งหรีดไว้ ยามนำกันครับ เปิดหลังพุ่นมันเหมือนดิ้นอยู่ แต่หลังนี้เงียบนี่ พุ่น นี่หลังนี้เงียบครับ แล้วหลังนั้นมันดิ้น คือบ่แม่นเบ็ด ดิ้นอยู่ครับ เห็นปะ ฟังพุ่น แต่ว่านี่เบ็ดเดี๋ยวเราใส่เสียบเหยื่อก่อน เหยื่อก็เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับ ยามใส่ก็กอก้น ปลาขาวหน่อยบ่น่ะ ดิ้นแฮงบ่น่ะ นี่ครับ ก็จะกอก้น นี่ก็จะปล่อยลงแบบนี้ ให้มันลอยอยู่ในน้ำนะครับ เบ็ดเฮาไว้นี่ก่อนดีกว่า เบ็ดหน้ายุงเป็น 10 แหม ครับ เดี๋ยวเราไปยามนำกันครับ อึ๊บ โอ้ ปลาอีเปอะ ปลากระเปอะหน่อย ปลาเข็ง ปลาหมอครับทุกคน ปลาหมอ ปลาหมอครับ นี่เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับ ปลาหมอน้อย นี่ครับ ก็จะถือ นี่ ฮะ หาพยาบาลนะ นี่ครับทุกคน เหยื่อเรียบร้อยแล้วก็ไปครับ ยามกันต่อครับ เมื่อกี้ได้ปลาหมอมันตัวหนึ่งครับ นู่นเลย นี่หลังเดี๋ยวมันถืก เห็นเขาว่ามันถืกสองหลังครับ เดี๋ยวพยายามหลังถูกก่อนแล้วกัน แล้วก็มาเสียบเหยื่อครับ อันนี้ เสียบไปเลย เดี๋ยวค่อยเสียบไป แล้วอยู่สี่ เบ็ดอยู่สี่หลังสุดท้ายครับ นี่เงียบครับ เงียบ นี่ถูกอยู่มั้ง โกงๆ โกงๆ สองหลังครับ ไปเอาหลังนู้นก่อน มันปลาเข็งครับ ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอถูกดีครับ แซ่บอยู่ เอาไปปิ้งครับ นี่แบบนี้ ปวด นี่ครับ แล้วก็จะเสียบเหยื่อไว้ครับ ตามกันต่อครับ อันนี้เป็นโก่งๆ ครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า พันโก่งๆ หรือว่าหลุดแล้ว โอ้ย นี่ครับปลา ปึ๊บ เหลือไหมนี่ หลุดแล้ว โอ้ย นะครับ ยามเบ็ดกันต่อครับ อันนี้ก็นี่ครับ ป่าไมยราบครับทุกคน ข้างลำห้วย ก็จะใส่ เมื่อก่อนใส่ข้างๆ นี่แหละครับ แต่ว่าเขาตัดหนามลงแล้วมันใส่ไม่ได้ครับ แถวนี้ปลากินดีๆ ครับ แป๊บเดียวถูก แป๊บเดียวถูกเลยแหละ ตอนนี้มันใส่บ่ได้แล้วนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้สามหลัง เหยื่อบดทุกหลังครับ ปลากินดีแต่บ่ติดนี่ครับ หมดทั้ง3หลังเลย ปลากินเบ็ดแล้วทุกคน ครับ ปลาขาวมั้งครับ ทางนี้เรียกปลากระสูบกับปลานี่ปลาขาวหมดนะครับทุกคน นี่ครับ ปลาขาวไซส์งามๆครับไซส์เล็กๆกลางๆนี่ โอ้ นี่ครับ ปลาหางแดงครับปลากระสูบ นี่ครับ พอได้กินครับ ก็นี่ครับมาใส่พอได้กินตอน พอได้ไปกินทำปลาส้มทำ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ครับ นี่ พยายามกันต่อครับ หลังนี้เป็นดิ้นๆครับปลาอย่างนี้ ปูปลาขาวครับ นี่ ปลาขาวน้อย อึ๊บ ครับ นี่ก็ถึงโค้งแล้วครับทุกคน อีก2หลัง3หลังครับอู้ เหมือนติดทั้งสองติดหลังนู้นครับ ดิ้นอยู่ ไกลๆเนี่ยครับ ฝั่งก็จะชันหน่อยนะครับทุกคน แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเข้ามาเลี้ยงงัวอยู่แล้วครับแถวนี้ เขาปล่อยงัวมาเลี้ยงอยู่แล้ว จะใส่เบ็ดยำโอ้โห เห็นติดหลังนู้นนะ ครับหลังนี้ก็ติดครับ ติดดีติดดี อ้าย มาน เดี๋ยวปล่อยวัวมาเลี้ยงครับเดี๋ยวมายามเบ็ดพร้อม ยามเบ็ดเลี้ยงงัวครับช่วงนี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน อยู่บ้านเลี้ยงวัวครับช่วงนี้ นี่ ครับ ปล่อยงัวมาแล้วเขาก็มายามเบ็ดครับ เพราะมันเป็นลำห้วยลำห้วยชุมชนครับ ลำห้วยทั่วไป ปล่อยงัวปล่อยควายมาเลี้ยง นะครับ ยามกลับก็ได้แนวกินพร้อม นะครับเราจะกลับไม่กลับบ้านมือเปล่านะครับทุกคน โอ้ยหมานหมาน อู้หู หลังสุดท้าย นี่ครับ หลังสุดท้ายของเรา แต่ว่าทางไปกันนี่ครับ ยากหน่อย ฝั่งมันชันครับ ขี้เกียจปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินลงมานะครับ ปลาอย่าง ปลาช่อนน้อยครับ ปลาช่อนน้อย เหมือนเป็นปลาช่อนน้อย มามามา มามาลูก โอ้ย นี่ครับปลาช่อนน้อย ครับ ถือว่าได้กินครับ อุ้ยอุ้ยสวบแล้ว 5-6 ตัวครับ อยู่หรือเปล่า นะครับ พอได้กินครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะยามกลับไปกลับมาอีกนะครับ สัก 3-4 รอบจะกลับบ้านนะครับ ครับ หมานไปแล้วตัวน้อยๆครับ ยามกันต่อครับ เดี๋ยวเหยื่อยังเหลือนะครับ ฝั่งนี้ เหยื่อยังเหลือ เหยื่อยังเหลือ ปลาบ่ค่อยกินมั้งแถวนี้นะครับ กระตุกสั่นหน่อยนะครับทุกคน ตรงนี้เหยื่อยังเหลือครับ อึ๊บ อัพ ครับ บรรยากาศลำห้วยตอนเช้าเนาะ เหยื่อยังเหลือครับ เห็นพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกครับ ปลาเลยบ่ค่อยกินปานใด ปลารอฝนนะครับ เหยื่อหมด เบ็ดเฮาก็ใกล้จะหมดแล้วครับ มื้อนี้ใส่บ่หลายนะครับ นี่ครับ ก็จะไปฝั่งนู้นก็มีอยู่ เหยื่อยังพอมี แต่หลังสองหลังนี้หมดนะครับ เอาไปเบิ่งหลังปุ่นที่มันสวบ เอ้ย เอ้ย ยังอยู่ไหม นิ่งครับ แสดงว่าบ่อยู่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปยามนะครับ ไปกันต่อครับ ถึงแล้วครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ฝั่งนู้นยังเงียบครับ ปลากระสูบไซส์ใหญ่ครับทุกคน นี่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ ตัวเท่าแขนได้ครับ นี่ละ ปลาขาวนี่แหละครับ หว่านแหได้หลายอยู่ติ ทีเดียวนะ ปาด ขาวสูบ